สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็จะมารีวิวสลามนะคะ อันนี้ก็เป็นสลามนะคะ ก็คือแบบเป็นสลามของร้าน Chevy ที เอช Shop ที เอช Shop นะคะ ก็คือแบบสีเหลือง ก็อันนี้เป็นสูตรชีสยืดนะคะ ถ้าเป็นสีใสจะเป็นสูตรโซดา กัมมี่ กัมมี่โซดา อันนี้ก็เพื่อนเอามาให้เรายืมมารีวิวนะคะ ที่จริงเป็นของเพื่อน เพื่อนซื้อมาใช่ไหม แล้วก็ยืมเอามารีวิว อันนี้สีเหลืองนะคะ สามารถสั่งสีอะไรก็สั่งได้เลย เดี๋ยวขอแกะแป๊บ ตอนนี้ก็คือแบบแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ โล่งเลย เรายืมของเพื่อนมานิดเดียวแล้ว เพราะว่าถ้ายืมมาทั้งกระปุกเดี๋ยวเพื่อนไม่มีด้วย แล้วก็กลัวหายด้วย นี่ค่ะ คือแบบสีเหมือนชีสเลยนะคะ คือแบบเราเล่นมาแล้ว ถ้าเป็นประมาณนี้เหมือนนมข้นไม่งั้นก็เหมือนมายองเนส แล้วเวลายืดอะไรพวกนี้มันเหมือนชีสนะคะ ลองซื้อมาเล่นเอา ลองสั่งสีเหลืองมาแล้วก็แบบเอามาเล่นนะคะ มันติดอะนะคะ เสียงจิ้มก็จะฟินนะ ฟินมากเลย นี่ค่ะ ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่า เดี๋ยวเราก็สั่งไป เออเราละ ตอนนี้ก็เราไม่ได้สั่งนะ ก็คือแบบเราเทรดเนาะ เราเอาสลามสูตรพุดดิ้งเค้กไปเทรดกับสลามสูตรชีสยืดอะค่ะ เดี๋ยวก็จะมาวันพฤหัสนี้อะค่ะ เพื่อนเราชื่อเชวี่นะ เขาเป็นคนขาย แล้วก็เป็นเจ้าของร้านชื่อเชวี่ทีเอชช็อปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบมี channel ชื่อเชวี่รีวิวกับ channel เชวี่ทีเอชช็อปนะคะ แล้วก็อันนี้เราไปยืมของเพื่อนมา เพื่อนซื้อมาแล้วก็แล้วก็ยืมมารีวิวนะ เพื่อนชื่อว่าผักกาด ก็เขาก็มีช่องเหมือนกัน ชื่อว่ายาดารีวิวกับผักกาดรีวิวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันติดมือแบบ นี่ค่ะ ก็เอาออกจากมือเราแล้วนะคะ มาฟังเสียงจิ้มกันเลยค่ะคือแบบถ้าเป็นแบบนี้เสียงจิ้มมันจะดังกว่านะ ถ้าเป็นแบบแบนๆแบบนี้เสียงจิ้มมันจะไม่ค่อยดัง ถ้าเป็นแบบเป็นก้อนแบบเนี้ยดังมาก ใช่ค่ะ คือแบบมันจะเหลวไปไหม ก็เหลว